เมทคนใหม่ ดูท่าว่าจะมั่นใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับทีมงานของ Honda และหัวหอกของ Honda อย่างมาร์ค มาร์เกซกับการที่จะได้ร่วมงานกับอดีตนักแข่งจากซุ้มคนบ้าในฤดูกาล 2023 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วนะครับ หลังจากการทดสอบในวันอังคารที่ผ่านมากับ Pre-Season Test ที่วาเลนเซีย นักแข่งคนใหม่ของสังกัด Honda อย่างโจอันเมียและอเล็กซ์รินก็ถูกหมายหัวเอาไว้นะครับว่าห้ามปิปากใดๆทั้งสิ้นนะครับกับสื่อที่จะมาสัมภาษณ์ โดยการเปิดเผยผลการทดสอบ หรือว่าความประทับใจในการทดสอบที่บาเลนเซีย Test นั้น มาจากหัวหอกของ Honda เพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือมาร์ค มาร์เกซนั่นเอง ส่วนหัวหอกของ Honda นะครับก็ออกมาเปรยนะครับว่าข้อมูลที่ได้จากนักแข่งใหม่นั้น ออกไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ และมาร์คก็ยืนยันว่ามันคือสัญญาณที่ดีครับในการทำงาน และมันก็จะเป็นการยืนยันว่า Honda นั้นไม่ได้สร้างรถมาสำหรับใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆครับที่แนวทางของ Honda ในการพัฒนารถกับการแข่งขันแต่ละฤดูกาลนั้น มันจะไปกับแนวทางที่ดีที่สุดของนักแข่งคนใดคนหนึ่งที่สามารถทำผลงานออกมาได้ดีที่สุด และ Honda ก็จำเป็นที่จะต้องเดินไปตามแนวทางนั้นนะครับ หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับที่ทีมงานของ Honda นั้นจะพัฒนารถนะครับตามแนวทางหรือว่าตามผลงานของนักแข่งคนใดคนหนึ่งที่สามารถทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับก็จะต้องพัฒนารถไปตามแนวทางของคนนั้นนะครับก็เพราะว่านักแข่งคนใดคนนั้นนะครับสามารถทำผลงานได้ดีที่สุดกับรถของ Honda นั่นเองคิดตามง่ายๆเลยครับและนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าโจอันเมียนั้นสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับผมไม่ได้เป็นกังวลเลยเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าการทำเวลาของโจอันเมีย โจอันเมียยังเป็นนักแข่งที่มีความสามารถและมีทักษะที่ไปได้เร็วมากๆกับการจับ RC 213V ครั้งแรกของเขา และโจอันเมียนั้นยังเป็นนักแข่งที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับรถได้อย่างรวดเร็ว มันคือสิ่งที่นักแข่งของ Honda พูดเป็นเสียงเดียวกันครับ ผมค่อนข้างประหลาดใจจากที่โจอันเมียมานั้นมันเป็นรถในอีกรูปแบบหนึ่งแต่โจอันเมียสามารถปรับตัวให้เข้ากับรถได้อีกรูปแบบหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว มันเป็นเรื่องที่ดีครับกับการที่พวกเรานั้นจะทำงานด้วยกันกับฤดูกาล 2023 และผมก็ยอมรับเลยว่าเรามีการแชร์ข้อมูลกันอยู่จริงๆ แต่มันก็ไม่ได้มากสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราทำงานคนละ pit box และแฟนๆที่ชมการถ่ายทอดสดกับการทดสอบที่บาเลนเซียอาจจะยังไม่รู้ว่าอเล็กซ์รินและโจอันเมียนั้นถูกห้ามว่าไม่ให้เจอสื่อเลย ก็คือทางต้นสังกัดใหม่อย่าง Honda นะครับห้ามทั้งอเล็กซ์รินและโจอันเมียนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆเลยนะครับ และสิ่งที่ผมประทับใจและผมพูดอยู่แทบตลอดเวลากับการทดสอบที่บาเลนเซียนั้น คือโจอันเมียนั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับ RC 213V ได้อย่างรวดเร็วจริงๆ นอกจากนี้ผมอเล็กซ์ริน โจอันเมียยังมีความคิดหรือว่าแนวทางในการพัฒนารถไปในทิศทางเดียวกัน และยังมองปัญหาในเรื่องเดียวกันอีกด้วย มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับ มันเป็นสัญญาณที่ดีจริงๆสำหรับการทำงานของพวกเราในฤดูกาล 2023 ที่อาจจะสามารถพัฒนาตัวแข่งอย่าง RC 23V ให้ก้าวกระโดดได้ และมันยังเป็นเรื่องที่ดีครับ ถ้าหากว่าแนวทางในการพัฒนารถของพวกเรานั้น ไปในทิศทางเดียวกัน มันจะสามารถพัฒนารถให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และพวกเรานั้นก็จะสามารถเอารถไปสู้กับทีมอื่นๆ ได้กับการแข่งขันในรายการ MotoGP และอีกอย่างมันก็เป็นการ confirm แล้วครับว่าการพัฒนารถของ Honda นั้น ทีมงานนั้นไม่ได้พัฒนารถมาเพื่อผมเพียงคนเดียว แต่มันเป็นการพัฒนารถเพื่อนักแข่งทุกคนของ Honda ได้สามารถขับขี่และทำผลงานได้ และต่อจากนี้ไปแนวทางในการพัฒนารถของนักแข่งคนใดคนหนึ่งในสังกัดของ Honda ถ้าเกิดว่ามันมีผลงานที่ดีและมันเป็นแนวทางที่ดี เป็นเรื่องปกติมากๆครับ ผมอยากจะเน้นย้ำว่า Honda ก็ต้องเลือกแนวทางนั้นๆนะครับในการพัฒนารถกับการทำผลงานแต่ละสนามแต่ละฤดูกาลครับตอนนี้นะครับ GP FANCLUB V2 นั้นมีกลุ่มเปิดสาธารณะแล้วครับบนแพลตฟอร์มของ Facebook ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มมาไว้ให้นะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ